นู่นแหละถั่วนั่นแหละถั่วทอดนั่นแหละที่เหลือนั่นน่ะ
คือเราซื้อเบียร์นะ
เฮ้ย เดี๋ยวมือ
เดี๋ยวช้าง
มันใสนะ
ไอ้เดี๋ยวช้างสามลัง
ถั่วทอดนั่นก็กินไป
จึง
ไอ้เลี้ย
ลีโอลังหนึ่ง
ติ้งตุ้ง
เหล้าขาวห้าไอ้ขวดใหญ่ห้าขวด
ปิ้งปิ้งทอด ปิ้งทอด
เหล้าสี สองกลม
เยอะ
ต้องยอมเลย
กะทางนี้ไม่ให้เขาแบบมาแบบอดๆอยากๆให้เขากินให้เต็มที่ ไม่ค่อยได้จัดให้อื่นไง
ท้ายก็ ไปบ่ได้ซื้อละบาทโอ้
ปีนี้ก็เลยจัด
ก็ดูว่า
เสียดายเสียดาย
แต่สัญญาณจะคุยกัน
ถอดถอดเนื้อคั่วอีกแล้ว
ภาพมันด้วย
ติ๊กต็อกแต่จอยป้าอนุเออถูก ถูก ปิด
ติดกัน
เออกีทา
เดี๋ยวก็มันก็ปลดสิ้น
เต้กีทา
ถ้าถ้าครบสามครั้งปิดยาว
เรื่องเรื่องอะไรกีทาท้าเรื่องอะไรอะไรนะเกี่ยวกับ เกี่ยวก็เพลงเนี่ยเพลงคงคุยนะไม่ได้ถูกเพลงไทยอย่างนะอาตาแบบเต็มเพลงคงคุยนะ
อ๋อ
อ้า
มันอาจขึ้น
ผมทำไม่เป็นไรเลย
ว่ามือเท่
ผมปิดเสียงไว้
ขอปีดู
ปิดเสียงแล้วก็ไปเอา
ไม่มันเป็นถ้ามันมันถ้าหน้าจอเปิดเป็นโทนดำอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้
มันแตกไง
ก็ทำแล้วก็ส่งให้พี่พึ่งดูไม่เห็น
ซื้อใหม่แล้วโทรศัพท์สั่งแล้วยังไม่มา
จะเมาเถอะ
ยังผมไม่ใกล้เสียง
โอ้จบรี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 ไปอีก
จะพากันจะพาวันเกิดงอนครับเพิ่งมา
นี่แหละเพิ่งมาวันนี้ตั้งแต่วันตั้งแต่
วันเกิดโทรมาชวนนะผมกลับมาจากทำใบขับขี่วันนั้นวันที่ลงคลิปอะทำใบขับขี่ครับ
จะมาวันนี้ไม่กินเนื้อคุย
งอนไม่พอนะยังเอาเนื้อควายเด็ดเดียวมา
นี่ถ้าถ้าทำงานอยู่แถวนี้นะ
อ๋อ
ไปเป็นรถกระบะเลยจริงถ้าอยู่แถวเนี้ย เออธรรมดาที่ไหนนะ
ใส่หมดอะ เน่ก็ไม่บอกครั้งเรียบร้อย เอาใส่เลยเอาใส่เลย
ที่สุกแล้วเปล่า
ยัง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 
เฮ็ดยังไงนะโอ้คุณเงี้ยแล้วคุณเงี้ยแล้วคุณ
ใส่เลยระวังลงไม่ลงกระทะเด้อ
แดดเดียวบ่
แต่โอ้ยเจ๊ ยกตุกโอ้ยโต ไปยากดอกที่เพิ่งหาได้กิน
เนื้อเนื้อเนื้อคุยควาย คุยแดดเดียว
ผมแม่นเราไอ้
ไอ้กินแล้วเราเนื้อคุย
คนยังกินเหนือคุย
กินไม่ได้หรอก
โอ้ยมันใหญ่ไอ้กินไอ้กินไม่ได้ดอก
กินเหล้าเย็นเย็น
มาแล้วครับเมอรินเหล้าเย็งๆนะ คุยเอาเหล้าไปแช่ตู้เย็นครับคิดว่าเบียร์ เย็นเจี๊ยบ
พี่เปิดหาเราอยู่ข้างตู้เย็นเหรอ
โอ้เข้าข้างตู้เย็นเหรอ
ข้างไหนก็ไม่เห็นเปิดดูตู้เย็นวะอยู่ในช่องฟิตเลย
อืม หมดรสชาติสี่สิบเลยอ่ะ หมดรสชาติสี่สิบเลยอ่ะร้อนๆอ่ะ
ดัง อยากคุยแล้วก็จะดัง
อย่างเงี้ยต้องขับมอเตอร์ไซค์
ใคร
ไอ้มีตังค์เลย
ร้าน แล้วอะไรไม่ไม่ได้ตังค์เมาแล้วใช่ไหม
คุยมานานเราน่ะสะอาด
กี่เคยกี่เห็นว่าสะอาดนะ
เคยอยู่ผม
แต่แกติดเราติดแต่ว่า แต่ไม่พอพอจะเจ็บ
เออ ถ่ายได้อ่ะ
อืมเปิดแฟลชเฉยๆมองไม่เห็น
แบล็กเมย์เปล่า
อืมนี่กินเสือครึ่งตัวนี่น่าเมาแล้วนะ อ่ะเราอ่ะดูงี้ปล่อยเดินเช้าเที่ยงเย็นเลยนะเดินไปทำงานอ่ะ
หรืออาจจะมือรถแต่ละคันดำมัน
แหมวันนี้ใส่เรา
ไม่เวลาเอาวานน่ะกัดฟันด้วย
เออโดน
ไม่ไม่วันนี้ใส่เราขนาดขนาดเราไม่ได้ทำอะไรให้โมโหเลยเขาใส่เราเต็มที่แล้วเนี่ย
ไอ้ตรงโค้งอ่ะไอ้ตรงไอ้
พอแล้วอีละ
ได้ละ ไอ้ตรงน่ะตรงต้นมะม่วงอ่ะแนบกำหักอ่ะ
รถอามรถอามนู่ไอ้ดับมาเลยจุกอามนู่
พี่ พี่เล้าตะลิ้วพี่เล้าตะ
ไอ้เอ็กบอกว่าโอ้โห
ไอ้ว่าเอามึงไปอะไร
นี่ เลยไปขนาดนี้
โอ้ยังเยอะอะแบบ
อ่าเกิดมึงมา
ทางกันเสียหมดอ่ะ
คิดถึงอื่นเด้อนี่
ถ้าพี่อามด้วยขึ้นแน่ไอเราไปแล้วเนาะเราเราจะเตลิดไปเนาะให้แกขึ้นมาใช่ไหมแกพุ่งมาเลย
งอนอื่น เออได้อาทิตย์
เกือบแล้วมันจะมันจะมาบ่ายเนี่ย
ได้อาทิตย์หนึ่งก็เลยมาหาอื่นคืน
ฮืองอนจะสิไปต้องงอนหรอก
อร่อย
ไม่ใช่เมื่อวานฉันติดฉันติดงานงานงานวันเกิด
บ้าน บ้านบ้าน
เมื่อวาน
บ้านยายดาวปีนไงเลย
นี่
นะจรวยโม
รู้เก็บกินทุกปีเก็บให้ยายทุกปี เฮ้ยทงใช้หน่อยเดินไปเอาปืนยิงหนูกับปืนยิงปลามันหน่อย
ห้าสิบบาท
แล้วแต่แกจะให้
เออ
ซื้อให้มันกี่ขวดแล้ว
มาเลย หมดแล้วอ่ะ
ผมมีสองพันผมก็จะตัดแค่สองพันแค่นั้นเลย
ตัดแค่แค่หมดน้ำมันนั่นแหละ
คือตรีมาดะสองพันห้า
แล้วก็บ้านเราก็รวยที
ที่
กีมามาเลยกระตอบ
รวยเจียงที
แกเข้าบ้านทำไม กีแต่เกิดเรารู้เคยกี ไอ้เบิ้งให้ไปเปลี่ยน ตรงนั้น เรียกพี่
จันชูไม่น่าไอ้เที่ยวสุดท้ายผมอ่ะไม่น่ารีบใส่ดินเลยผมจะถอยชนต้นยางนั่นหน่อยเกะกะที่หายเลยนิดเดียวจะชนแล้วอ่ะ
ว้าจะให้พี่เข้าไปล้วงอ่ะรถกระยายฟ้องน้ำตา
ไอ้รถใหญ่ด้วยไอ้ต้นยางเกะกะเว้ยไอ้รถจะถอยชนมันหักเลยเลย
ถอยช่วงนั้นแกเอาไปแค่แล้วพี่
อีละ
เพลง
อีละ
ไอ้เกียดเกียดแอ้งว่ะต้นนั้นวะเกะกะอยู่ไหม ข้างหน้าก็ต้นมะพร้าวข้างหลังก็ต้นยางวะ
เธอเธอเพลงจริง เออมือ เออเออ
บรรยากาศยามตอนเลิกงานครับผม
นี่
จันชูร้อน
หัวน่ะเจ้าอย่างนี้ละวะ
อร่อย
มันร้อน
ไม่ไม่ แต่อันนี้ที่พี่เพิ่งหมักใหม่เด้อันนี้แหละว่าหมักเอาไว้ให้กินตอนวันเกิดอ่ะ มันจะจืดกว่า ไอ้ชุดก่อนอยู่
ก็บอกแล้วกินย้อนหลังอันนั้นมันเกิดกินครอบครัวเนาะมันว่างไม่ว่างเนาะ
นี่ไอ้ไอ้นี่ไม่เหนียวนะพี่
ไม่ไม่อันอันนี้อันนี้เด็กใจใจ จ้ะ
อะไรมันมันกระจายไปว่าอะไรอ่ะ
มันอ่อน
ไม่ไม่ข้าวเหนียว
โอ้ มันยืม
อวยมันอ่อน
มันยืมกระจายนะ
โอ้จบไหม
ย่าหนัว ก็ดักรุดในปันปลาเลยเท้าอันหนัว
เออเออ
เอามา
เออ
เอาไปยิงไหน
ฮะ
เรากลับบ้าน
อะไรนะพี่ไปบนรถ
ยืมยิงหมออันกูยืมหนัว
ไม่อารัมลงอ่ะ เอออารัมบนบนหัว
เอาเอาเอา
ฮะ เสียอยู่บ่
ปิดประตูเลยครับ
ประท่านได้หุงข้าวเลย
ยังเลย
ยังไงเนี่ยนี่ละมุมละมุม
วัดสิคอ
อันนี้ละมุม
อะไรติดคอพี่
เนี่ยควาย
ไม่ทำ
อ๋อยายหุงไว้นะ
ก็ตัวไหนจ้ะ
จี้เลย
มันใจด้านเนาะ
ไหนไหนไม่ค่อยอร่อย อะไรเต็มมือเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะกินกินกินค่ะทุกคนค่ะนี่แหละก็คิดถึงเขาบอกตรงๆเลยก็คือคิดถึงเขานั่นแหละ เออแต่ด้วยเหตุของเองต้องทำงานน้องเองก็ไม่ว่าง ก็เลยได้มาก่อนค่ำนะคะทุกคนค่ะ อู้ทุเรศนะเกณฑ์อ่ะฉันถ่ายคลิปอยู่
คนอะไรทุเรศแท้
โอ้ยตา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 ยใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ทุเรศอาจจะพอรับได้
อืมบายบายสวัสดีจ้า
กินเยี่ยวช้างมันก็ร้องอย่างนี้แหละเดี๋ยวว่า
ฮะ
กินเยี่ยว